ในดินแดนมลายูโบราณ ณ หมู่บ้านเล็กๆชื่อกำปงเซอมุก ที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าดิบชื้นและทุ่งนาสีเขียวขจี บรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่ไม่เคยเงียบสงบจริงๆ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม ดังเสียงสะกดจิตให้ผู้คนหลับไหล แต่บางคืนก็มีเสียงอื่นแทรกเข้ามา เสียงนั้นคล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ โหยหวนมาจากที่ไกล บางครั้งก็แว่วเหมือนเสียงกระซิบข้างหู บางครั้งก็ดังก้องเหมือนมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่ที่รากโผล่ขึ้นมาดังมือปีศาจ ชาวบ้านรู้ดีว่านั่นคือเสียงของ Langsuir วิญญาณหญิงที่คอยหลอกหลอนผู้คนในความมืด หลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวสวยนามว่าสาวะ เธอเป็นหญิงสาวผมยาวดำเป็นเงางาม ผิวขาวเนียนเหมือนนางฟ้า ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมในความงามของเธอ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเธอตกหลุมรักชายหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียง คืนหนึ่งก่อนแต่งงาน ชายหนุ่มกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ มีข่าวลือว่าเขาหนีไปกับหญิงอื่น สาวะที่กำลังตั้งครรภ์จึงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เมื่อถึงเวลาคลอด ลูกน้อยในท้องก็ตายในวันนั้นเอง ด้วยความอาฆาตแค้นไม่รู้จบ สาวะจึงผูกคอตายบนต้นมะม่วงโบราณหลังหมู่บ้าน แต่ความตายไม่ได้ทำให้เธอจากไป คืนต่อมาชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้มาจากป่าช้า และเมื่อตามเสียงไป ก็พบศพของสาวะที่นอนเหยียดยาวใต้ต้นไม้ ผมยาวของเธอยังคงสยายเต็มที่ ดำสนิทดังปีศาจ และที่สยองที่สุด ริมฝีปากของเธอแดงฉาน เหมือนถูกทาด้วยเลือด ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของสาวะก็กลายเป็น Langsuir ผีสาวผมยาวที่คืนชีพมาด้วยความหิวกระหายเลือดและความแค้น Langsuir มักโผล่ในยามค่ำคืน บางครั้งเธอปรากฏเป็นหญิงสาวสวย นั่งร้องไห้อยู่ริมทางเดินในป่า เพื่อล่อให้ชายหนุ่มเข้าไปหา แต่บางครั้งเธอก็โผล่ในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น ใบหน้าซีดเซียวไร้เลือด ดวงตากลวงเปล่า เล็บมือยาวเรียวแหลมคม คล้ายกรงเล็บของสัตว์ร้าย ผมดำยาวที่สามารถยืดออกได้เรื่อยๆ เพื่อรัดคอเหยื่อ ชุดสีเขียวใบไม้หรือแดงสด ซึ่งเป็นสีแห่งความตายในความเชื่อมลายู เธอมักปรากฏตัวใกล้ต้นไม้ใหญ่ แหล่งน้ำ หรือบ้านร้าง และจะส่งเสียงร้องโหยหวนคล้ายเสียงลูกน้อยร้องไห้ เพื่อล่อแม่ๆออกจากบ้าน Langsuir โจมตีได้หลายวิธี แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือการดูดเลือดและลมหายใจ เธอจะโฉบลงมาจากต้นไม้ แล้วใช้เล็บยาวเกี่ยวเหยื่อไว้ก่อนจะดูดเลือดจนแห้ง การลักพาตัวเด็กทารก ด้วยความอาฆาตที่สูญเสียลูกตัวเอง เธอมักขโมยเด็กไปเพื่อทด